เพื่อนบ้านที่ใกล้โลกที่สุดของเรา มันคือแดนนรก คุณรู้หรือไม่ ท่ามกลางท้องฟ้าตอนกลางคืนที่มืดมิด ยังมีดาวที่สว่างสวยงาม จนได้ชื่อว่าดาวประจำเมือง ใช่ละครับ มันคือดาว Venus หรือว่าดาวศุกร์นั่นเอง ถ้ามันปรากฏตัวในเวลาเช้ามืดทางทิศตะวันออก เราจะเรียกมันว่า ดาวประกายพรึก หรือว่าดาวรุ่ง แต่ถ้าเรามองเห็นในตอนหัวค่ำทางทิศตะวันตก เราถึงจะเรียกมันว่า ดาวประจำเมือง ปีพศ 2504 ยานอวกาศลำแรกที่ชื่อว่า Venera 3 ได้มีความพยายามลงจอด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เหมือนเป็นระเบิดพุ่งชนพื้นผิวของดาวแทน ดาวศุกร์มีอุณหภูมิบนพื้นผิวร้อนสูงถึง 465 องศาเซลเซียส มันร้อนในระดับที่ตะกั่วยังละลายเป็นน้ำได้เลย และฝนที่นี่ไม่ใช่น้ำ แต่มันคือฝนกรดที่สามารถเผาไหม้ทุกสิ่งได้ และความกดอากาศที่นี่สูงกว่าโลกของเราถึง 92 เท่า ไม่ต่างจากการถูกบดขยี้เหมือนอยู่ใต้ทะเลความลึก 1 กิโลเมตร กว่าที่ยานจะสามารถลงจอดและถ่ายภาพพื้นผิวแบบขาวดำกลับมาได้ ก็ใช้เวลาถึง 14 ปี ถึงความจริงจะน่ากลัว แต่เมื่อเรามองจากโลก มันคือดาวที่สว่างและสวยงาม และเป็นดาวประจำเมือง ดาวศุกร์เตือนเราว่าในจักรวาล ความสวยงามอาจเป็นแค่ภาพลวงตา และนรกอยู่ใกล้กว่าที่คุณคิด ติดตามชมซีรีส์เพื่อค้นพบความลึกลับและมหัศจรรย์ของอวกาศได้ที่นี่ ช่อง Space is not Space Space ที่ไม่ใช่ช่องว่าง